สวัสดีครับ ผมบอยสุพัฒน์จากบ้านสวนวังนาคาพิทักษ์ครับ คลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกว่า ตอกระทุ่มนาเราสามารถเอามาเสียบยอดกระท่อม บนตอกระทุ่มนาได้ใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมว่าทั้งต้นกระทุ่มนานะครับ หรือว่ากระท่อมขี้หมูนั่นแหละครับ เราสามารถเอาได้ทั้งต้นเลยครับ ตัดเป็นท่อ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 น ตัดเป็นท่อนละหนึ่งฟุต หลายคนไม่เชื่อคิดว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีว่าเอาไปแช่น้ำแล้วรากจะงอก วันนี้ ผมพามาดูครับ หลังจากที่ผมเปิดช่องนี้มาได้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง แล้วก็เสียบยอด กระท่อมบนตอกระทุ่มนาไปหนึ่งเดือนครึ่ง ผมจะพามาอัปเดตครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างครับ ติดตามชมได้เลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่า ตอแบบเนี้ย นี่คือตอ นี่คือตอกระทุ่มนา หรือว่ากระท่อมขี้หมูครับ ที่เราเอามาเสียบยอด กระท่อมบนตอกระทุ่มนา ให้ได้มาเป็นแบบนี้ ให้ได้มาเป็นแบบนี้อ่าทีนี้ ที่เราตัดตรงนี้ทิ้งไปอ่ะ หลายคนบอกว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีเอาไปแช่น้ำแล้วมันจะออกรากเหรอ อ่ามาดูกันครับนี่คือที่ผมแช่น้ำไว้ แล้วมันแตกเป็นกิ่งแบบนี้มาเยอะมากครับ มาดูครับ ออกทุกต้นครับแล้วแต่ว่าจะออกน้อย ออกมากออกช้าออกเร็วครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีเป็นขาวๆแบบนี้มาก่อนแล้วก็เขาจะแทงรากออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วถ้าเรา จะเสียบยอด กระท่อมบนกระทุ่มนาเราก็แค่ตัดตรงนี้ออกครับ ตัดยอดมันที่มันแตกยอดออกมา แล้วก็เสียบยอดใหม่ครับตรงนี้ครับ หลายคนมองว่าเป็นทฤษฎีครับไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีครับนี่เห็นไหมครับรากของเขาแทงออกมาครับ นี่คือกิ่งนะครับนี่คือกิ่งนี่คือกิ่ง กระทุ่มนาหรือว่ากระท่อมขี้หมูครับที่หลายๆคนบอกว่าใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้มันมีประโยชน์มหาศาลนะครับ นี่เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ออกรากเต็มเลย นะครับประโยชน์มหาศาลนะครับ อย่าทิ้งนะครับกิ่งกิ่งกระทุ่มนาหรือว่ากระท่อมขี้หมูอย่าทิ้งนะครับ ผมเคยบอกตั้งแต่คลิปต้นๆแล้วว่าอย่าทิ้งนะครับเพราะเขาจะมีประโยชน์นะครับ นี่จะมีประโยชน์มาก เป็นร้อยๆต่อเลยครับบางคนทิ้งหมดครับ นี่ผมจะดึงตอใหญ่นี้ขึ้นมา หลายคนบอกว่า ตอใหญ่แบบเนี้ยที่เราตัดจากตรงเนี้ย แล้วมันจะออกรากได้ไงแช่น้ำเป็นเป็นปีเขาไม่ออก ผมบอกเลยว่า แล้วนี่คืออะไรครับ และนี่คืออะไรครับ มันออกรากครับ เราก็แค่เอา กระท่อมปกตินะครับมาเสียบยอด ใหม่แค่นั้นเองครับ ของดีอย่าทิ้งครับมีมูลค่ามหาศาลนะครับ เยอะมากครับ เขามีรากมาทุกต้นครับ เยอะมากครับถ้ายังไม่ออกสักพักก็จะออกออกรากมาเองครับ แช่น้ำเอาไว้ครับ และไม่ต้องไปดูแลอะไรเขานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามใส่น้ำยาเร่งรากสักนิดสักหน่อยครับ แค่นั้นเอง นี่ครับ เยอะมาก นี่ครับผมจะดึงขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่อะไรครับ นี่รากของกิ่งกระท่อมขี้หมูที่เราตัดนะครับแล้วเรา ทิ้งไว้เฉยๆนะครับก็ออกรากขึ้นมาเองครับผม กระท่อมขี้หมู ใช้ได้ทั้งต้นครับ ตั้งแต่โคนนะครับจนถึงกิ่งสุดท้ายเลยครับ อย่าทิ้งนะครับ ทิ้งแล้วจะเสียใจนะครับมีเพื่อนผมหลายคนนะครับ ก็เอาแต่ โคนตรงนี้ครับ และแบบนี้กิ่งทุกกิ่งนะครับ ก็ตัดทิ้งหมดครับ โยนทิ้งหมด ไปเก็บกลับมาครับถ้าไม่ไม่ทิ้งแม่น้ำลำคลองไปนะครับไปเก็บกลับมาครับ นี่ครับ เห็นไหมถ้าเขาไม่ออกรากสักพักเขาก็จะออกเองครับ อย่าทิ้งนะครับ นี่ครับ อย่าทิ้งครับ เราจะคัดมา ต้องหาก่อนว่ากิ่งไหนออกรากอ่าเห็นไหม กิ่งนี้ก็ออกรากอีกครับ อย่าทิ้งนะครับ เยอะครับ ถ้าอยากจะเห็นรากเนี่ยมีกับทุกกิ่งครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ล่อด้วยน้ำยาเร่งรากอะครับไม่นานครับ ไม่เกินเดือนครึ่งนี่ของผมประมาณเดือนครึ่งทำช่องคลิปวิดีโอช่องคลิป YouTube นี้มาเดือนครึ่งครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แค่รอครับรอเขาออกรากเฉยๆเราไม่ต้องไปดูแลอะไรเขาครับ เทน้ำยาเร่งรากไว้สักฝาสองฝาแค่นั้นเองครับ จบเลย เสร็จงานแล้ว แบบนี้ครับเห็นไหมครับ รากจะแทงออกมาทางนี้ หรือว่าทางตาบริเวณข้างๆ เห็นแล้วยังครับไม่ใช่เป็นแค่ทฤษฎีนะครับ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ นี่ครับ ครับผมมาดูกันนะครับ ผมจะเก็บให้ดูเลยครับ นี่ครับใครบอกว่าเป็นแค่ทฤษฎีครับนี่มันคือ ปฏิบัตินะครับนี่มันคือภาคปฏิบัติเลยนะครับ เอาไปทิ้งไว้ในอ่างแล้วก็ เอาผ้ายางครับรองไว้ก่อนแล้วก็ทำเป็นหลุมแล้วก็เทน้ำยาเร่งรากใส่เอาไว้ครับหรือว่าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมทำมานะครับใส่ไว้เยอะๆเลยเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปให้ในคลิปนะครับใต้ล่างคลิปนะครับ ทีนี้ ทีนี้ถ้าเรา จะต้องการ ที่จะเสียบยอดกระท่อมบนตอกระทุ่ม หรือว่าเสียบยอดกระท่อมบนตอกระทุ่มนาหรือว่าตอขี้หมู ขั้นตอนแรกคือตัดก่อนครับ ตัดเขาเรียกว่าตาที่มันแตกตาออกมา อ่า ตัดตาออกมา นี่ตัดได้หมดครับไม่ให้เหลือครับเพราะเราไม่ได้ใช้เขาอยู่แล้วครับ พยายามนะครับ ตัดให้แบบ สะบั้นตาเลยนะครับให้ออกไม่หมดนะครับ เพื่อไม่ให้เขางอกมาอีกครับเห็นไหมตัดแบบนี้ครับ ตัดได้หมดครับ บอกแล้วว่า กิ่ง บอกแล้วว่ากิ่งกระทุ่มนาหรือว่ากระท่อมขี้หมูมีประโยชน์มหาศาลอย่าทิ้งครับ นี่ ตัดได้เหี้ยนเลยครับ ให้เหลือไว้แต่รากเห็นไหมครับทีนี้แหละสุดยอดอันนี้คือสุดยอดเสร็จแล้ว ก็เอา กิ่งกระท่อมเนี่ย เสียบยอด ถ้าเราจะเสียบยอดขายนะครับ เสียบข้างเดียวพอเพราะมันจะเปลืองเขาเรียกว่ามันจะเปลืองครับถ้าเราจะเสียบยอดขายมันเสียบข้างเดียวพอ อ่าแต่ถ้าเราเสียบไว้ปลูกเอง เสียบสองยอดเลยครับ หรือว่าถ้าใครไม่ใครมียอดเยอะๆสามด้านเลยครับ หนึ่ง สองสามเราจะได้ กระท่อมที่พุ่มใหญ่มากครับ นะครับ โอเค วันนี้ก็มีสาระมาฝากเท่านี้นะครับ ผมบอยสุพัฒน์จากบ้านสวนวังนาคาพิทักษ์ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับแล้วจะมีสาระดีๆมาฝากเช่นเคยครับครับสวัสดีครับ